วันนี้ก็อยู่กันที่หมายธรรมชาติคลองบางคานะครับ โดนครับ โอ้โหปลาหมอ นี่ครับนะตัวแรก ปลาหมอ ถอนแล้วถอนแล้ว อืมถอนอุ้ยตะเพียนมาแล้วครับ โอ้โหตัวแรกเลย นี่นะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะโอ้โห กราบสวัสดีนะนะทุกท่านนะครับ พบกับผมอ้น SOC หมายไหนดีหมายไหนเด็ดผมก็จะพาไปทุกที่นะครับ วันนี้นะครับนานะจะพาไปตกชิงหลิวกันนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะไปหมายแถวจังหวัดฉะเชิงเทราและสมุทรปราการนะครับนานะก็มีสองจังหวัดนี่แหละครับ ก็โอเคครับคอยติดตามชมครับว่าวันนี้จะไปหมายไหนนะครับ แล้วไปเจอกันที่หมายนะครับ โอเคครับนานาตอนนี้ก็มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็อยู่กันที่หมายธรรมชาติคลองบางคานะครับ แถว ข้างสถานีอนามัยบางพลีน้อยนะครับนานา หมายนี้ก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับนานาซึ่งหมายอยู่ด้านข้างผมนี่เองครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมหมายกันก่อน สภาพหมายวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว โอเคครับนานาคันที่ใช้ในวันนี้นะครับนานาก็จะเป็นคันระยะ สามจุดหก เมตร ตกแบบบาลานซ์แตะสองตะขอนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อปลานิลจากจีนนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมได้เลยนะครับ โอเคครับคอยติดตามชมกันนะครับ ว่าวันนี้ได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ ต่อครับ กี่ตอน จุ๊บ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 เนี่ย ไปดูดิ ตอนแล้ว โดนครับ โอ้โหปลาหมอ นี่ครับนะ ตัวแรก ปลาหมอ ตะกรับ ไอ้ไม่ปลาหมอตะกรับปลาหมอหน้า โอ้ใสสวยเลย อืม โดนครับ โอ้โหปลาหมอ ติมติมอยู่ <laughs> นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้โหดู ขี้ขยะขี้หญ้าเต็มเลย มันไม่ใช่ขยะมันพวกผักตบเต็มเลย โดนโอ้โห ปลาหมอครับโอ้โหไซส์สวยมาก ตัวนี้ ใหญ่มากครับนะน่าจะสองขีดอะ นี่ครับ โดนโอ้โหปลาหมอน้อย เอ้ยติดติดล่ม อ่านี่ปลาหมอตัวน้อย ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ได้ครับเป็นไร โดนโอ้โห หมอใหญ่แล้วครับ นี่ครับอือ กลืนอีกแล้วเนี่ย ตอนแล้ว โอ้โห ลงไปกินเลยเว้ย โดน โอ้โห ตัวไม่ใหญ่อะไร เอ้า ติด โอ้ย นี่ครับ โอ้โห ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ ใส่มีแต่ปลาหมอมั้งเนี่ย โดน โอ้โห ปลาหมออีกแล้วครับ นี่ สายสวยครับนะ นี่ครับ กินแบบมันปลาน้อยไงวะ อ๋อ ไง โอ้โห ดูดิ ว่าแล้วเนี่ย ตัวน้อยจริงด้วย ปลาหมอน้อยครับ <laughs> ตอนแล้วครับ โอ้โห โดน โอ้โห ปลาหมอน้อย นี่ครับ ตัวน้อยหนึ่ง โดนโอ้โห ปลาหมอใหญ่อีกแล้ว นี่ครับอือหือ นี่ก็ แดดสองหน้านิดหน่อย ไม่นิดหน่อยเลยเยอะเลย ถอนแล้ว อืม อืม โดนโอ้โหปลาหมอใหญ่อีกแล้วครับนี่ครับ โอ้โถ กลืนทุกไม้เหมือนกันครับนะโอ้โห ครับ ถอนแล้วถอนแล้ว อืมถอนอุ้ยตะเพียนมาแล้วครับโอ้โหตัวแรกเลย นี่นะครับตัวใหญ่ด้วยนะโอ้โห โคตรใหญ่เลย จะหมดแล้วครับเหยื่อหมดนี่ก็ไปแล้ว ไม่ตอดเลยครับ ตอดเลยมันปลาอะไรไม่รู้อ่ะ ไปลูกโดนปลาหมอครับ โอ้โถ นี่ครับนะโอ้โห กว่าจะกิน โอเคครับนานาตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะครับได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพาไปชมปลารวมกัน ปลารวมนะครับวันหน้าวันนี้ ก็นี่ครับได้เท่าที่เห็นเลย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาหมอ แล้วก็ได้ตะเพียนมาสามตัวนะครับก็หมายนี้ถือว่าแจ๋วอยู่นะครับ ใช้เวลาลงไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับสำหรับวันนี้ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับนั่นนะสำหรับวันนี้นะครับหมายในวันนี้นะครับนั่นนะมาลงแถวคลอง เอ่อข้างสถานีอนามัยบางพลีน้อยนะครับก็ปลากินดีนะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับน้าท่านใดที่ชื่นชอบ การตกปลาหมอและปลาตะเพียนนะครับ ก็สำหรับน้าท่านใดครับที่อยากมานะครับถ้าน้ามาแล้วนะครับรบกวนนะครับช่วยเก็บขยะกันออกกันด้วยนะครับถ้านำเข้ากันมาแล้วนะครับเพื่อจะได้มีหมายดีๆกันต่อไปนะครับนะนะช่วงนี้ก็หาหมายยากเหลือเกินนะครับโอเคสำหรับข้างหน้านะครับว่าจะไปหมายใดไปที่ใดนะครับ รบกวนนาช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ